รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เรายังอยู่ที่เชียงใหม่กันค่ะ เมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของเมืองไทย ครั้งที่แล้วเราไปชิมข้าวซอย เมนูยอดฮิตกันมา แล้ววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไร ติดตามกันต่อเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ผมมีนัดกับพี่การเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเชียงใหม่แบบ Blind Taste แต่เมื่อวานผมถามพี่การแล้วพี่การบอกว่ามีร้านอาหารอยู่แถวๆหลังกองบิน 41 ผมเลยนัดพี่การมาเจอที่นี่ ตามผมมาเลยครับคุณผู้ชม
ด้วยครับ
โอ้พี่การ
นี่สวัสดีครับมาถูกจนได้
ครับสวัสดีครับ <laughs> หายพอสมควร
เดี๋ยวผมให้น้องพาพี่ไปนั่งสั่งอาหารกินก่อนได้เลยเดี๋ยวผมขอเคลียร์งานแป๊บหนึ่ง
ครับ โอเคได้เลยครับผมครับ
นะครับน้องน้ำอบครับมา
โอเคขออนุญาตกรอกข้อสอบนะครับครับผมครับ
ร้านรออยู่ตรงนี้ตั้งอยู่ซอยตลาดต้นพยอม เข้าซอยขวามือก่อนถึงปากทางเข้ากองบิน 41 แล้วตรงเข้ามาสุดซอยเลยค่ะ
โทษครับรบกวนช่วยอ่านเมนูให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวหนูอ่านในคอมเมนต์ให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ
โอเคดีเลยครับผม
ค่ะ มียำปูไอซ์เบิร์กมียำหอยใหญ่นิวซีแลนด์มีหมูเล่าร้อนมีไข่ตุ๋นลอยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีลาบเปลี้ยมีกินแห้งค่ะ
ครับ โห เยอะเยอะมากเลยเอางี้ได้ไหมครับขอแบบ ต้มผัดแกงทอดไงครับมีไหมฮะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูสั่งหมูซู่ซ่าให้แล้วกันนะคะแล้วก็มี
ครับ โอ้ดีครับ
แกงเผ็ดเนื้อย่างใบชะพูแล้วก็ไม่ใช่แกงส้มนะคะ
ครับจะได้สั่งเผื่อทีมงานด้วยครับผมโอเคงั้นตามนี้เลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
ครับขอบคุณครับผม
เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับ ชื่อก็ชื่อเดียวกับเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักวงHUMนะครับร้านของผมก็จะขายอาหารไทยเป็นส่วนหลักนะครับอาหารไทยอาหารอีสานนะครับแล้วก็ฟิวชั่นไทยนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นร้านที่นั่งสบายๆนะครับพื้นที่โล่งๆอบอุ่นอบอุ่นสไตล์ homey นะครับมีต้นไม้นะครับแล้วก็ตอนกลางวันก็มี กาแฟ เครื่องดื่มอาหารนะครับครบครับผมว่าใครที่อยากมานั่งทำงานหรือว่าจะมานั่งสบายๆพักผ่อนก็เชิญได้นะครับผม
มาแล้วค่ะ
ครับ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้หมูซู่ซ่านะคะ
โอ้โฮครับ
แล้วก็อันนี้แกงเผ็ดเนื้อย่างใบชะพลูค่ะ
ครับ ครับ
ก็สุดท้ายเป็นไม่ใช่แกงส้มค่ะ
ครับไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเนาะ
อ่าค่ะ
<laughs>
ก็
ครับ
น้ำอยู่ตรงนี้อะค่ะพี่
ไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
ครับ
ขอโทษนะ
โอเค
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อืม
ครับสำหรับเมนูไม่ใช่แกงส้มชะอมไข่นะครับ เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะครับปกติแล้วเนี่ยแกงส้มชะอมไข่เนี่ยก็จะเป็นน้ำแกงนะครับแล้วก็มีชะอมไข่เนี่ยอยู่ในถ้วยนั้นเนี่ยนะครับแต่ของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นแผ่นชะอมไข่นะครับแล้วก็มีซอสแกงส้มเข้มข้นปรุงรสแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับตักราดทานได้นะครับครับผมแล้วก็มีรสชาติหอมมัน เมนูแกงเผ็ดเนื้อย่างใบชะพลูนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ ร้านเราอยู่ตรงนี้ขายดีมากเลยนะครับความพิเศษก็อยู่ที่น้ำแกงนะครับที่เราปรุงนะครับเครื่องแกงเรานำมาจาก ทางภาคกลางนะครับเป็นสูตรของทางครัวเองนะครับผมแล้วก็เนื้อย่างของเราก็ไม่เหนียวด้วยนะครับรสชาติของเนื้อย่างกับน้ำแกงนะครับก็มีรสชาติที่กลมกล่อมเข้ากันได้เป็นอย่างดีครับ
อืมอร่อยมากเลยอะ ลองเรามาชิมด้วยกันไหมครับ
ได้ครับพี่
ครับ
สนใจเลยครับเดี๋ยวขอวางกล้องก่อนนะครับ
โอเค โอเค อร่อยมากเลยครับแต่ละอย่าง
ขอหน่อยนะครับพี่
ครับ
อ่า หืม
อร่อยไหมครับ
สุดยอดพี่
อืม
โอ้พี่ผมขอต่อครับ
<laughs> อร่อยนะ อันนี้อะไรนะหมูซู่ซ่าหรือเปล่า
เดี๋ยว อร่อยครับขอช้อนครับขอช้อนครับ
อื ม ครับหมูซู่ซ่า
อีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูผัดหมูซู่ซ่านะครับถ้าจะไม่ใช่หมูก็จะเป็นผัดเนื้อเหงื่อตกนะครับก็คือเป็นเมนูที่ใช้เครื่องแกงเดียวกันนะครับเครื่องแกงสูตรของทางร้านนะครับ แล้วก็มีรสชาติ เผ็ดร้อนนะครับแต่รับรองว่าติดใจแน่นอนครับอร่อยกินไม่หยุดแน่นอนครับ เฮ้ยเป็นไงบ้างครับโทษทียุ่งๆอยู่กับงานอาหารใช้ได้ไหมพี่
โอ้ ผมก็ชิมรอจนอิ่มเลยครับ <laughs> ครับ
<laughs> รอจนอิ่มเลยทานอะไรไปบ้าง
โอ้ทาน ไม่ใช่ชะอมไม่ใช่แกงส้มแล้วก็มีหมูซู่ซ่า
ไม่ใช่แกงส้มครับ ผัดหมูซูซ่า
ใช่แล้วก็มีแกงเนื้อใบชะพลูอะไรสักอย่างนะครับ
อ๋อแกงเผ็ดเนื้อย่างใบชะพลูโอ้อันนี้เมนูไทยโบราณนะอร่อยเลย
ใช่ๆอร่อยมากเลย อืมอร่อยเผ็ดจะจ้านได้ถึงใจมากเลยครับ
ครับครับครับโอเคไหมอะพี่ร้านอาหารร้านผม
ครับ โอเคมากเลยครับผมคือตอนแรกเนี่ยพี่การผมเองเนี่ยกะจะมา หาพี่การเนี่ยเพื่อที่จะมานัดแนะเรื่องดนตรีที่เรานัดกันว่าจะไปแจมกันตอนเย็นที่ถนนคนเดิน
ใช่ใช่วัน ใช่ใช่เย็นนี้เย็นนี้
ครับแต่ปรากฏว่าเมื่อกี้พี่การไม่ว่างใช่ไหมผมก็เลยสั่งอาหารมาลองกินดู
พี่ตุ้ยว่าไง เออเออเออ
พร้อมกับทีมงานอร่อยมากเลยครับอาหารทุกอย่างที่สั่งมาเมื่อกี้อะครับ
เออ อ่า
ก็เลยปรึกษากับทีมงานมาครับพี่การ
อืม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 ครับ
บอกว่าอย่างเงี้ยผมขอใช้สิทธิ์มอบจานดำให้กับร้านพี่การเลย
โอ้โหมันมอบกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับผม
โอ้นี่ไม่ได้ขอใช้สิทธิ์ในความอร่อยที่แบบติดอกติดใจอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> เหรอครับขอบคุณมากเลยพี่
ครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวขอทีมงานครับเมื่อกี้ใครกินขอเอาจานมาให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะ
<laughs>
ครับ
อ๋อโอเคเอาครับครับ
โอเคนี่แหละครับพี่การ
อ๋อเดี๋ยวขอดูหน่อยเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยดีเอาตรงนี้
รายการ Blind Taste นะครับขอมอบ จานดำให้กับร้านรออยู่ตรงนี้ของพี่การวงฮัมนะครับ
อ๋อครับพี่ขอบคุณมากครั
ครับผมอร่อยมากเลยครับผม
บ แหมไม่น่าเชื่อว่าจะได้กับเขาด้วยเราเป็นนักดนตรีเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วก็เดี๋ยว แจมกันเย็นเนี้ย
ครับ
มันยังไงยังไงก็ต้องซ้อมพี่
พี่การกลัวพลาดนะสิ
สักหน่อยสักหน่อย แหม ครับ
ใช่ไหม
ให้มันเป็นแบบ professional หน่อยไงใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
โอเค ได้
เดี๋ยวเราหาที่ซ้อมกันเงียบๆกว่านี้หน่อยเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในร้านเนาะเดี๋ยวก็จะตื่นตกใจกันวิวด้านหลังร้านตรงนั้นน่ะชิลมากเลยเดี๋ยวผมพาพี่ไป
เลยครับผม ครับ โอเคได้เลยครับ
นะเดี๋ยวเราไปซ้อมมันตรงนู้น
ได้ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
โอเค กีตาร์ที่ผมทำเนี่ย
ครับ
อืม พี่ตุ้ยว่าไงบ้างโอเคป่ะครับ
โอ้
touching เป็นไงบ้างพี่ touching
โอเคเลยครับโอเคเลยครับ
ตัวนี้แหละใช้หากินแหละพี่ตัวนี้แหละ
อืมแต่เป็นกีตาร์ตัวโปรดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าเป็น signature ของผมเลย
ครับ โอ้วันนี้ โอกาสดีมากเลยได้จับกีตาร์ของนักร้องวงฮัม
อืม ผมว่าชอบให้คนเล่นกีตาร์ผมเยอะๆ
ครับ
เพราะว่าผมอยากจะฟังว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคำติชมอะไรต่างๆอะผมจะรู้สึกยินดีมาก
ครับ
เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงให้ผม
ครับ ครับ
ทำงาน
ครับงั้นไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่กา
ครับ ครับ
รลองซ้อมเพลงที่เราจะไปเล่นกันเย็นนี้เลยดีกว่าครับ
ได้เลย
ครับผม โอเค
พี่ตุ้ยเพลงอะไร
ก็ไหนๆก็มากับนักร้องวงฮัม จะไม่เล่นเพลงวงฮัมก็ดูกระไรอยู่นะ
<laughs> เออ กระไรอยู่เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ ครับ
งั้นเล่นเราอยู่ตรงนี้นะ
โอเค
ผมเล่นพี่ร้องนะ
อุ้ยคนท่อนดิคนละท่อนดิ
อ่ะ อ่ะคนละ
เอานักร้องก่อนเดี๋ยวผมร้องท่อนสอง
อ่าโอเค รู้ตัวเองว่าให้
ฉันก็เลยไม่เคยมั่นใจ แล้วเมื่อไรจะได้รู้จัก
คิดทบทวนทุกอย่าง จะมีทางไหม ให้เธอมาสนใจ
แค่ลองหันมองหน่อย ฉันยังคอย
แอบรอคอยอยู่ตรงนี้ มี รักเต็มปรี พร้อมยอมพลี แค่อยากมีรักสักทีรออยู่ตรงนี้นะคนดี ฉัน เอง เย้ เขาเป็นเกียรติมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้ร้องกับศิลปินตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
นะ โอ้โหวันนี้
ครับ
เราคงจะเล่นไม่ผิดกันใช่ไหมพี่
ใช่ ครับพี่การ
ครับ
ครับวันนี้เนาะอย่างที่ เรามีนัดจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวแบบ
อืม
Blind Taste กัน
อืมไปกินอาหารกันอีกแล้วเหรอครับ
ครับ ใช่หลังจากที่เราไปมาเมื่อวานแล้วไงซึ่งตามธรรมเนียมของรายการนะครับพี่การ
ครับ
ถึงแม้ว่าเป็นวันที่2แล้วเนี่ย ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ เรียกร้องความเสมอภาค
ใช้สิทธิ์อีกแล้วเรียกร้องความเสมอภาคอีกแล้ว
ใช่ถึงแม้เป็นวันที่2แล้วก็ตามนะครับโดยผมจะขอมอบสิ่งนี้ให้กับพี่การ
นั่นไง ให้ผมพันตายแล้วสิ
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับใช่เพื่อความเสมอภาคพี่เพื่อความเสมอภาคครับ
อ่ะ ได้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 เดี๋ยวพันให้เดี๋ยวพันให้ไปดูดูดู
ครับ
โอเคมองไม่เห็นแล้วมือตื้อๆเลยเสมอภาคอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เสมอภาคครับเราอยู่ระดับเดียวกันตอนนี้ครับ
โอเคโอเคโอเค
เมื่อวานนี้พี่การยังครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ใช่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 ไปกินข้าวซอย
แต่วันนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2นะครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าพี่การเนี่ยทำได้ดีกว่าวันแรก
ทำได้ดีกว่าวันแรกโหวันแรกผมก็แบบว่า
ใช่ กดดันแล้วนะเนี่ยกดดันแล้วนะต้องทำได้ดีกว่าวันแรก
ขนลุกสู้
อา
อันนี้เราอยู่ในรายการอะไรกันครับเนี่ย เรียลิตี้อะไรหรือเปล่าครับผม
<laughs> ใช่ประมาณนั้นพี่การต้องทำได้ดีกว่า
อ๋อฮะ ครับครับครับ
ซึ่งนั่นก็คือ
ยังไงพี่ให้ผมทำยังไงอะว่ามาเลย
วันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยพี่การจะต้องบอกในลักษณะบรรยากาศรอบข้าง
ว่าไปเรื่อย
ว่ามีอะไรบ้าง
ว่าไป เอาเข็มมาแทงกันดีกว่า
นอกจากบอกถึงรสชาติที่ความอร่อยของอาหารแล้วเนี่ยจะต้องบอกบรรยากาศรอบข้าง
หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าแบบว่า
มีอะไรบ้างบรรยากาศรอบข้างเป็นลักษณะยังไงเงี้ย
เอาแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะครับพี่ผมพันตา
อ้าวสัมผัสครับจากการสัมผัสตัดเรื่องของการมองเห็นออกไปนะครับจากการได้ยินจากการสัมผัสจากการอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเรามา
อ๋อ ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่ามองไม่เห็นอะ
คุยกัน ผมเชื่อครับผมเชื่อในตัวพี่ว่าพี่ทำได้
นะเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ
โอเคได้เลยครับครับ
นะ ไปกันเลยไหม
พร้อมโอเคพร้อมแล้วครับครับ
โอเคครับโอเคครับไปกันดีกว่าครับผม
ครับ
ผมอยากแนะนำอาหารสักเมนูหนึ่งเป็นคำเมืองดีไหมพี่ ทำไมผมไม่รู้จักเมนูนี้อ่ะ
โอเคงั้นเปลี่ยนกันเลยผมก็ไม่เหมือนจะไม่รู้จักเมนูนี้
อร่อยไหม